แต่โผล่มาได้ไงไม่รู้ อ๋อ ตัวตัวอันที่สองตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ แลยังไงวะเนี่ย ผมมา สุ่มมาเยอะๆ จะเอาไปผสม พอแล้วมั้ง พอละพอละไม่ต้องสุ่มละ เฮ้ยผมมีเงินหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านแล้ววะ ซื้ออะไรดีวะ ซื้อด่านต่อไปดีกว่า อะไรอ่ะหนึ่งร้อยล้าน ใช้แค่หนึ่งร้อยล้านก็ไปได้เหรอวอร์มาเรีย ด่านไททันเหรอเนี่ยวอร์มาเรีย ขอไปอีโวตัวก่อนละกัน วอร์มาเรียคือด่านไททันอุ้ย ผมสามารถซื้ออาวุธ ราคา สี่พัน ล้านได้ปะ ยังยังยัง <laughs> โอ้ยจะ ผมมีเงินจะ สี่พัน ล้านแล้ว สำเร็จเปล่า เฮ้ยสำเร็จว่ะ เจ๋ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จไหมถ้างั้นน่ะ สำเร็จด้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จแล้วเหรอ fail หน่อย fail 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 โชว์ดิ เฮ้ย ง่ายไปเปล่า อุ้ย งั้นอย่างนี้ก็ ถามว่าเก็บเงิน สี่พัน คูณนี่มันคุ้มไหมผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เปล่าวะ อืม คูณแค่ ศูนย์จุดสอง แต่ก็ซื้อมาก็เท่ดีผมไม่อยากใช้ดราก้อนบอลละ ซื้อแม่งเลย กูรวยกูรวย เท่เกิน ไปวอลมาเรียดีกว่าครับ สิบหกล้านอย่างนั้นเหรอจัดไป เออร์วิน ความสามารถเป็นยังไง ฮะ ขี้กากขนาดนี้เลยวะเนี่ย อุ้ย อ๋อคุณภาพมันจะดีกว่า ตัวเหมือนกันแต่คุณภาพดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าราคาถ้าซื้อที่ราคาแพงอะนะ อ่าฮะ เฮ้ยก็โอเคนะ เออผมผมว่าใช้ได้อยู่อะ ทำไมออกแต่เออร์วินวะเนี่ย เฮ้ยมันหนักเกินไปเปล่าออกแต่เออร์วินนะ ไงตัวอื่นบ้างนี่ ในตู้มีตัวเดียวไงวะ นี่ตัวระดับแรไม่ออกเลยว่ะ ปิดปีด มีสองตัวเนี่ยทั้งตัว ขอดูตัวอื่นบ้าง มันเป็นยังไงวะตัวอื่นวะมันเป็นยังไง โอเค เหมือนผมจะเข้าใจแล้ว อืม พอไม่สุ่มละ ปีดจัดอะ แต่มันก็มันก็เจ็ดร้อยสี่สิบเลยนะมันก็โหดดีนะ ถ้าเอาไป อีโวก็ได้อะเอาไปอีโวก็ได้เลยอะ เฮ้ยรีไวมาแล้ว ยังไงโธ่ ขอแค่ epic ก็ไม่ให้ดูให้ดูรีไวเลยเป็นไงล่ะ โคตรตึง รีไวมาใช้ครับ รีไวมันยังโหดอ่ะโอ้ยดูดิ รีไวยังโหดโหดสุดละ โหดสุดละในบรรดา ทุกตัว นะครับพูดแค่นี้แหละ เอาไปอีโวดีกว่า โหดสุดละ ฟูฟูฟู dash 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 ไม่นะไม่ไม่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิทำไมกูมีตัวเดียว มีตั้งหลายตัว สบาย เฮ้ยอย่าทำงั้นดิวะ ไอตัวนี้ผมเอาทิ้งได้ไหม ความอับอาย มันคือความอับอายของพวกเราเอาทิ้งไป Delete Delete อ่า นี่ไง delete ทิ้งไป มันคือความอับอายของพวกเรา Delete select patch อะไร มึงเอาอะไรมาให้กู เอาเศษเพชรมาให้กู ให้สองร้อยเพชร ทำไม Golden Machine ไม่สามารถที่จะ บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นระดับ Golden อยู่แล้ว มันก็เลยไม่สามารถที่จะไป เพิ่มได้เหรอ ไอ้บัตรซบ มึง อาการหนักอะไรงี้ ผมไปสุ่มตู้ที่มันเป็นตู้ golden โอเค เข้าใจละ มันคือตู้ golden นี่เอง บ้าเอ้ย แล้วจะทำ golden ให้มันเป็นระดับสูงขึ้นได้ไง มันก็ไม่มีวิธีแล้วนะ อืมอุ้ยปิดปีดเลยว่ะอย่างนี้ว่ะ อย่างนี้แสดงว่าเราได้รีไวล์ golden มาใช้อยู่ตัวหนึ่ง ห้าจุด รีไวล์ golden training training หน่อยละกัน เมื่อไหร่จะ train จนเพชรหมดเนี่ยอย่างเงี้ย train จนเปื่อยอะ เสียหนึ่งพันบวก ศูนย์จุดเจ็ด damage อ๋อ โอเค สถานะตอนนี้นะ เสีย gem หนึ่งพันบวก ศูนย์จุดเจ็ด damage ถือว่าน้อยไปเปล่า แต่เสีย สองพัน ละ เอาละครับ ตอนนี้เราเสีย gem อยู่ที่ สองพัน ก็บวก ศูนย์จุดเจ็ด damage อยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร โอ้ มันใช่ไหมล่ะ ศูนย์จุดเจ็ด damage โอเคครับ ก็มันมันมันเยอะนะ เพชรมันเหลือ เพชรมันเหลือจากการที่ rebirth เยอะเกินไปเมื่อกี้ เพชรเลยเหลือเยอะเลย เอาให้มันหมดไป ผมมาฝึกด่านไกลมากเลยนะด่านนี้ แสดงว่าทุกด่านมันก็บวก ศูนย์จุดเจ็ด อยู่แล้ว แต่แค่ว่ามันจะแพงขึ้นเท่านั้นเอง ถ้ายิ่งแบบ damage ยิ่งเยอะขึ้นมันยิ่งแพงขึ้น เหมือนว่าไปงั้นแหละ ก็ไม่เป็นไร ก็จัดไปเลย ยิ่งแพงยิ่งดี เพชรมันจะได้หมดเร็วๆ <laughs> เอาเพชรไปเพิ่มมอลลีเบิร์ดดีกว่ามั้ง หรือว่านี่ดีกว่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองไปปีดปีดหนึ่งดิ หนึ่งโอ้ได้ทีละสามร้อยห้าสิบแปดล้าน สามร้อยห้าสิบแปดล้านนะ ทุบครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฝึกจนเจมหมดแล้วก็เดี๋ยวไป test ดูสามห้าแปดตอนแรกว่าจะเป็นเท่าไหร่ ว่า damage มันน่าจะช่วยได้ สามร้อยห้าสิบแปดล้านอาจจะเป็นสักขอแป๊บสามร้อยหกสิบก็โอเคละ แต่ห้าหมื่นเพชรนี่มันก็เยอะอยู่นะ ถ้าเราใช้ครั้งละสามพัน ห้าหมื่นเพชรมันก็ กดแค่สิบครั้งมันก็น่าจะหมดดิ มันเสียทีละสามพันจริงปะเนี่ย เหมือนมันเสียทีละไม่ถึงสามพันอะดูดิไอไอ gem gem อะ gem เหมือนเสียไม่ถึงทีละสามพัน แต่ว่าไอผลไม้นี่มันเอามาจากไหนวะเนี่ยผลไม้ ทำไมผมมีศูนย์อยู่เรื่อยเลย โอเค เหมือนจะหมดละ เฮ้ยได้สี่ร้อยโอ้โหโคตรเยอะได้ได้โคตรเยอะเลยอะแบบบ้า จากสามห้าแปดใช่ไหมเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยล้านเลย โคตรเยอะ การบวก damage เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การได้เงินที่เยอะมาก ผมต้อง rebirth ก่อนสินะ rebirth เท่าไหร่เดีย ต้องอัพ gem ได้ทีละสองก้อนไอไอแสนสองอ่ะผมว่าน่าจะ work ว่ะ เออดีดีดี เปิด auto ไว้ก่อน ถึงว่ามาด่านนี้แม่งไม่ auto ให้ เฮ้ยโอเค เก็บแสนเพชรดีกว่าว่ะ แสนเท่าไหร่แสนสองป่ะโอ้ my god แสนสอง โอเคเดี๋ยวรอแสนสองแป๊บ อ้าวไม่ถึงโอ้โหอีกนิดนึง โอ้ my god จัดไปได้ละ ตึงๆครับนี่โอ้โหขาดอีกสองสองพัน ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ นี่ไงจัดไปนี่คูณ คูณเพชรหนึ่งก้อนเป็นไงล่ะ จ่ายแสนสอง โคตรแพงอะจ่ายแพงจัดอะ มันคูณเพชรจริงปะเนี่ย คิว ดี นี่มันสกุลเงินอะไรวะเนี่ย Tap speed Tap speed แปด พันเก้าร้อยเยน ซื้ออาวุธใหม่ดีกว่าวะ ซื้ออาวุธใหม่ดีไหมวะ ผมมีเงินผมมีเงินเยอะเกินที่จะ สามารถซื้อได้แล้วเนี่ยเงินขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนแล้วกัน อาวุธ Exclusive X Exclusive X คือเราจะเอาผลไม้มาจากไหนวะผมว่ามันน่าจะมีวิธีได้ผลไม้นะ Egg Master เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย มันคืออะไรวะ ฮะ ถ้า rebirth ครบหนึ่งล้านครั้งจะได้ดาบนี้ rebirth ให้ครบหนึ่งล้านครั้งนี่กู rebirth ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อ อุ้ย อาวุธชิ้นต่อไปก็คือ กระบองเหรอ โอ้โคตรแพงอ่ะ มันแพงไปมันแพงพูดอ่ะมันแพงพูด อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันช้าลง ผมลืมใช้น้ำยา นี่ไงนี่ไงเร็วขึ้นแล้วแค่นี้ จบ เออก็ว่าทำไมมันได้น้อยจังวะ น้ำยาไม่ใช้ปะโถเอ้ย ปิดปีดเลยอย่างงี้ เดี๋ยวผมขอทำการ เอ่อ ซื้อกระบองใหม่ก่อนละกัน ซื้อกระบองดีกว่า เฮ้ย เอาเรื่อง ขี่ดาบได้แล้วอ่ะ เท่ๆขี่ดาบเท่ๆ นี่ซื้อกระบองมาควงเท่ๆนี่ ยังไง ซื้อกระบองควงเท่ๆครับ <laughs> เฮ้ยสุดจัดว่ะ มันเท่ไปเปล่าวะ บวก ศูนย์จุดสอง damage โคตรโคตรน้อยอ่ะถ้าใครฝึกตรงนี้คือแบบแม่งได้น้อยมาก ต้องไปฝึกที่วอลมาเรียถ้าถ้าถ้าจะฝึกทีนะ ได้เยอะ วอลมาเรีย จึ๊บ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  ได้ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไอ้ด่านแรกแม่งได้มันมันได้ที ศูนย์จุดสอง ยิ่งมาด่านอื่นได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่ง ดีเท่านั้นอ่ะ ชึบ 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 เอาให้มันหมดไปเลย ไปสุ่มรีวายดีไหมวะ เพราะว่ารีวายมันเป็นตัวที่ดีที่สุดละถ้าได้รีวายอีกตัวก็น่าจะดีครับ สุ่มรีวายดีกว่าเว้ย รีวาย ถ้าได้นะ ถ้าได้ก็คุ้มอะ ส่วนมากได้แต่เกลือ เกลือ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 